สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวพฤษภลัคนาพฤษภแล้วก็ราศีพฤษภนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก่อนอื่นนะคะขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะที่ชอบกลิ่นกุหลาบเป็นพิเศษเนี่ยนะคะ ความหอมละมุนนะคะของกุหลาบเนี่ยช่องของเรานะคะก็จะมีน้ำหอมกลิ่นกุหลาบค่ะ ทั้งกุหลาบแดงนะคะ แล้วก็กุหลาบขาวนะคะนะคะ เอ่อเป็นเสน่ห์แห่งมนต์ขลังนะ พลังแห่งความหอมนะคะ และนี่ก็คือน้ำหอมมหาเสน่ห์ค่ะนะคะ ผลิตจาก หัวน้ำหอมเกรดพรีเมียมเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะ แล้วเราก็ไปแอบมูมานะคะ เพื่อเพิ่มความขลังและความโชคดีนะคะ ให้กับผู้ที่ได้ใช้ด้วยนะคะ เป็นเจ้าของได้นะคะ ในราคาเบาๆค่ะ ก็รายละเอียดเราแปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ สนใจก็กดเข้าไปดูได้เลยค่ะ ไปดูกันนะคะว่า ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชาวพฤษภ ไพ่อยากบอกอะไรคะ พลังงานของคุณเป็นเช่นไรคะ ได้ไพ่สามถ้วย ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะ สองดาบ ว้าว ได้ไพ่เดอะซันนะคะ ได้ไพ่สี่ดาบ แล้วก็เด็กถือดาบนะคะ พลังงานของเพื่อนชาวพฤษภแน่นอนค่ะ ช่วงปีใหม่นะคะ ช่วงปีใหม่เนี่ยก็ขอสวัสดีปีใหม่เนาะ ก็ขออวยพรให้เพื่อนชาวพฤษภมีแต่ความสุขนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนา มั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันเลยนะคะ แน่นอนค่ะ เดือนมกราคมคุณมีงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลอง โอ้ ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างเต็มที่กับความสุขนะคะ นานๆเนาะ ปีหนึ่งจะมีสักครั้งหนึ่งในการเฉลิมฉลองนี้ บ่งบอกว่าคุณจะมีความสุขนะคะ กับงานเลี้ยง การจัดเลี้ยง หรืออาจจะมีความสุขกับเพื่อนๆนะคะ ไปเลี้ยงฉลองกัน ไปดื่มไปกินกัน อ่ะ ก็ อ่า เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ส่วน อ่า หลังจากนี้นะคะ ก็จะมีเกณฑ์การตัดสินใจแล้วล่ะ เออ หรือเหมือนกับว่า อ่า ก่อนที่จะต้องทำอะไร Active Action กับตัวเองเนี่ย ขอพักนะคะ ขอพัก สักระยะเวลาหนึ่ง อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เกิดการเริ่มต้น หรือไปไหนสักที่หนึ่ง หรือคุณมีเกณฑ์อาจจะไปต่างประเทศก็เป็นไปได้นะ หรือโยกย้ายจากจุดเดิมๆไป สู่สิ่งใหม่ๆ ไปสู่สถานที่ใหม่ๆ หรืองานเลี้ยงนี้อาจจะเป็นงานเลี้ยงเฉลิมฉลองให้กับคุณ เพราะว่าบางทีได้สิ้นสุดนะคะ หน้าที่สำคัญสำคัญหรือสิ้นสุดการทำงาน หรือสิ้นสุดการเรียนเนี่ย อ่า ก็เป็นไปได้นะ เป็นการเลี้ยงฉลอง เพราะว่า ชีวิตใหม่ๆ ความสุข แล้วก็สิ่งใหม่ๆเนี่ยรอคุณอยู่นะคะ มันเหมือนกับว่าช่วงนี้อ่ะถ้าคุณมีเวลาอ่ะสมมุติว่า อ่าเหมือนกับ อ่ะคุณรู้ตัวว่าเดี๋ยวประมาณปลายปลายเดือนเหรอ หรือประมาณกลางกลางเดือนเหรอ คุณจะต้องโยกย้าย คุณจะต้องไปใช้ชีวิตแบบใหม่ ได้ทำอะไรใหม่ๆ งานใหม่ๆ การเรียนใหม่ๆนะคะ สถานที่ใหม่ๆ คุณขอพักอยู่ตรงจุดเนี้ยโอ้มัน มันเหมือนการได้พักเหนื่อย มันเหมือนการได้ชาร์จแบตนะ ได้ชาร์จแบตเติมพลังงาน อ่า อย่างเต็มที่เพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ แล้วเชื่อนะคะว่าการเริ่มต้นใหม่ของคุณนั้นจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆ การตัดสินใจที่บางทีเนี่ย การย้ายหรือการจบหรือการตัดสินใจที่จะไปทำสิ่งใหม่ๆกับชีวิตเนี่ย เอาเป็นว่านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดของคุณเลยล่ะ กับการตัดสินใจนี้ ไม่ต้องคิดอะไรเลยมากนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะคะ เพื่อนๆชาวพฤษภ นี่คุณคือได้ไพ่เดอะซัน คุณกำลังจะมอบโอกาสดีชีวิตใหม่นะคะ แล้วก็ความสุขความโชคดีนั้นให้กับตัวของคุณค่ะ ช่วงนี้ถ้ามีเวลาพักนะคะ พักให้เต็มที่ชาร์จแบตให้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อ่ะไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมคะ อยากจะบอกอะไรกับคุณอีกในเดือนมกราคม ได้ไพ่สองไม้เท้า เหมือนจะได้ไปที่ไหนสักที่หนึ่งที่ไกลมากเลยนะ Ace of Cups เก้าถ้วย โอ้ ไพ่ขึ้นมาสวยเนาะ หกเหรียญ อุ้ย ไพ่คิงเหรียญก็ขึ้นมานะคะ เดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่คุณจะมีความสุขนะมากๆ กินกินอิ่มนอนหลับ ชีวิตอุดมสมบูรณ์นะคะ ได้ไปอยู่ในสถานที่ใหม่ๆนะ หนึ่งถ้วย หรือบางทีเนี่ย คุณอาจจะได้โยกย้ายไปอยู่ใน บ้านใหม่ คอนโดใหม่ ที่พักใหม่ก็ได้นะ แต่สถานที่ที่คุณจะไปเนี่ย มันเป็นสถานที่ที่จะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขรู้สึกดีอุดมสมบูรณ์ หรือบางทีสมมติว่าคุณมีเกณฑ์โยกย้าย โยกย้ายบ้านใช่ไหม หรือไปที่อยู่ที่ใหม่ๆใช่ไหม สถานที่นั้นนะ โอ้โหแบบ มองไปนะคะ ตรงนั้นก็ร้านสะดวกซื้อ ตรงนั้นก็ห้างสรรพสินค้า อันนี้ก็ร้านขาย โอ้ อะไรก็แล้วแต่นะคะ ของกินอุดมสมบูรณ์มากๆ รู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงของคุณนั้นเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆเลยนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะได้ไปสถานที่ไกลๆเลยนะ อาจจะไปต่างประเทศนะ ไปต้อง ไปตั้งรกราก หรือโยกย้ายไปอยู่ต่างประเทศ ไปอยู่กับคนที่คุณรักก็ได้ สมมติว่าการรอคอยนะคะ เอ่อ เช่นรอพาสปอร์ต รอวีซ่า รอหนังสือเดินทาง รอวีซ่าแต่งงาน รอการโยกย้าย รออะไรอะ ที่มันเป็นกรีนการ์ดอะไรพวกนี้ค่ะ นะคะ คุณอาจจะได้ข่าวดีแล้วถึงเวลาที่คุณจะได้ไปอยู่ในที่ใหม่ๆ มันคือความสุขอะ คุณอาจจะได้ไปอยู่กับคนที่คุณรักนะ ได้ใกล้ชิดกัน ได้ไป นะคะ ได้เจอ เจอกันสักทีนึงก็ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ ในเดือนมกราคมนะคะ เอาเป็นว่าคุณจะมีความสุขชื่นมื่นมากๆ แล้วไพ่หกเหรียญนะคะ บ่งบอกว่าถ้า ในช่วงนี้นะอ่าคุณมีโอกาสนะคะ มีเวลาเนี่ย ไป ทำทานสักนิดหนึ่งเนาะทำบุญทำทานไปปล่อยนกไปปล่อยกา ไปโปรดสัตว์ไปปลดปล่อย ให้รู้สึกว่าให้อิสระกับ ทุกสรรพสัตว์ที่โดนกักขังอะ่ะ คุณลองนะ ลองไปปล่อยดูนะคะเอ่อให้คุณรู้สึกสบายอกสบายใจ จริงๆ การทำบุญการทำทานครั้งนี้มันเหมือนกับเป็นการเปิดโชคชะตาของคุณนะเพราะไพ่ของคุณได้คิงเหรียญ ชีวิตของคุณเนี่ยกำลังจะไปสู่บทบาทใหม่หรือเอ่อการที่คุณจะพลิกผันการเงินการทองของคุณ ให้ไปอยู่ในสถานที่ที่มั่นคง อาชีพการงานที่มั่นคง ทางเส้นทางทางการเงินที่มั่นคง พลิกผันคุณกลายเป็นเศรษฐีได้เลยนะ เพื่อนๆชาวพฤษภ ไพ่ดีทั้งนั้นเลยนะคะ อย่าลืมไปทำบุญเสริมบารมีนะคะ นะเปิดโชคเปิดดวงชะตานะคะทำบุญอะไรก็ได้ค่ะอ่าก็การทำบุญเนาะก็ไปทำสังฆทานนะคะ ก็ไปไหว้พระไปทำบุญตักบาตรหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณที่คุณแบบเรียกว่าการทำบุญอะทำอะไรก็ได้จริงๆ คือมันไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะบอกว่าเออมีเจ้ากรรมนายเวรต้องไปเฉพาะทางหรืออะไรแบบนี้นะคะ ตรงไหนที่คุณสบายใจแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คุณควรจะทำก็คือการไปทำทานด้วยการโปรดโปรดสัตว์นั่นเองค่ะนะคะ ชีวิตก็ดีนะชีวิตก็จะดีค่ะอ่ะไพ่อยากบอกอะไรกับคุณอีกคะชาวพฤษภ ได้ไพ่หนึ่งดาบค่ะ เจ็ดไม้เท้า The Star โอ้ไพ่สวยนะ เจ็ดถ้วย แล้วก็ไพ่ The Moon นะคะขึ้นมาทั้งดวงดาวแล้วก็ขึ้นมาทั้งพระจันทร์กันเลยทีเดียวค่ะ เหมือนกับว่าในเดือนมกราคมเนี่ยเป็นเดือนที่ดวงของคุณนะคะจะพุ่งทะยานสู่ความสำเร็จนะจริงๆเขาเรียกว่าดวงเดือนนี้เป็นดวงของคนดวงแข็งนะคะที่กำลังจะพลิกฟื้นขึ้นสู่ความสำเร็จที่คุณเองก็อาจจะคาดไม่ถึงก็ได้บทที่จะพุ่งทะยานขึ้นบทที่จะสำเร็จบทที่จะมีชื่อเสียงนะคะมันก็เกิดความสำเร็จขึ้นมาซะอย่างนั้นมีชื่อเสียงขึ้นมาซะอย่างนั้นแหละก่อนหน้านี้คุณอาจจะพยายามนะคะอาจจะพยายามสร้างชื่อสร้างเสียงอาจจะพยายามเยอะแยะมากมายบางทีมันไม่ถึงเวลาเนี่ยมันก็รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยแล้วก็ท้อแท้มันไม่ได้ถึงเวลาของความสำเร็จอะเนาะบางทีมันก็แต่ว่าเออจะให้ไม่พยายามมันก็ไม่ได้มันก็ต้องพยายามแต่เหนื่อยแล้วมันก็รู้สึกเหมือนความกังวลใจรู้สึกมันเอ๊ะทำไมพยายามมาก ประมาณเนี้ยพยายามที่สุดในชีวิตแล้วเนี่ยทำไมมันไม่ประสบความสำเร็จสักทีมันก็อาจจะเกิดความวิตกกังวลใจได้ในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าในเรื่องของการสร้างชื่อสร้างเสียงนั่นเองค่ะใครที่ทำงานอยู่ในวงการบันเทิง หรือกำลังสร้างชื่อเสียงจากความสามารถพิเศษของคุณนะนักร้องนักแสดงนักเขียนหรือใดก็แล้วแต่ที่ออกสื่อนะคะเป็นดาวดวงเด่นที่ไหนก็แล้วแต่บางทีเนี่ยดาวของคุณเนี่ยอาจจะไม่เจิดจรัสสักเท่าไหร่นะคะพยายามทำหลายสิ่งหลายอย่างก็แล้วแสดงตรงนั้นเออเออแสดงความสามารถแบบนี้แบบนั้นลองทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ยังไม่เป็นที่เรียกว่า ดาวเนี่ยมันก็ยังไม่ส่องแสงสว่างสักทีนึงในเดือนมกราคมนี้แหละดวงของคุณพุ่งทะยานอะไรที่คุณเพียรพยายามทำมาเนี่ยจริงๆต้องบอกว่ามันไม่ได้สูญเปล่าเลยเพียงแต่ว่าจังหวะของมันเนี่ยอาจจะยังไม่ไม่เจอจังหวะที่ดีเท่านั้นเองนะคะหรือบางทีก็อาจตามดวงนะบางทีดวงยังไม่เปิดแบบนี้ค่ะโชคชะตายังไม่ใช่ของคุณจริงๆบางทีมันก็ต้องรอในเรื่องของโชคชะตาด้วยเช่นกันนะคะแต่เอาเป็นว่า ในเดือนมกราคมนี้มกราคมนี้นะคะคุณดวงของคุณเปิดนะหมายถึงคุณจะมีชื่อมีเสียงคุณจะดูเด่นเป็นสง่าออร่าสง่า เรียกว่านำมาซึ่งการเงินการทองความสำเร็จชื่อเสียงทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่คุณทำมาเนี่ยจะมาปรากฏความสำเร็จเนี่ยในเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอนนะคะเราอ่านกันตามไพ่แล้วคุณก็ดูหน้าไพ่ไปด้วยนะคะ อะไรที่พยายามเพียรพยายามมาก่อนหน้านี้นะคะบอกได้เลยว่าไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอนค่ะ มันส่งผลสำเร็จให้กับคุณในเดือนนี้แหละ ไพ่อัศวินเหรียญนะคะ วู้ไพ่ The World Page of Cup สองถ้วยนะคะ แล้วก็ได้ไพ่จักรพรรดิด้วยอ่า ในเรื่องราวนะคะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนี่ย ใครที่เป็นคนโสดหรืออาจจะกำลัง in love อยู่ในตอนนี้ก็ได้นะคะคุณอาจจะได้เจอกับ ชาวต่างประเทศเลยนะเนี่ย The Emperor มา The World เนี่ยเป็นคนที่เอ่อเป็นคนที่แบบเขาอาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้นะหรือเขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณก็ได้นะถ้าเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณเนี่ยก็อาจจะดูหน้าเด็กอาจจะดูนิสัยเป็นเด็กๆน่ารักนะคะเป็นสายเปย์ด้วยแต่ถ้าเขาเป็นเด็กก็อาจจะนิสัยของคนที่แบบเป็นผู้ใหญ่มีความเป็นผู้นำอ่าเป็นผู้บริหารแบบนี้ค่ะคุณจะได้เจอคนที่เพียบพร้อมสมบูรณ์แบบอาจจะตรงสเปคคุณด้วยนะชาวพฤษภจริงๆเข้ามาเนี่ยเป็นคู่แท้นะเป็นรักแท้ให้กับคุณเลย แล้วก็เป็นสายเปย์ด้วยอ่าเป็นสายเปย์ด้วยนะความรักใครที่โสดมานานบอกเลยนะคะว่าชื่นมื่นมากๆเลยเพราะคุณจะได้เจอคนที่จริงจังได้เจอคนที่แบบเข้ามาแสดงความรักมา take action มาชัดเจนกับคุณค่ะแต่เขาอาจจะมีอีโก้สักนิดนึงนะ <laughs> อ่าเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าดูนิ่งๆดูขรึมๆแต่ว่าคนนี้แหละที่โชคชะตานะคะส่งมาเป็นเนื้อคู่ของคุณ อาจจะเป็นทำงานด้านการเมืองอาจจะเป็น เรียกว่านักการทูตหรืออาจจะเป็นผู้บริหารเป็น ซี อี โอ นะคะ ระดับสูงเลยก็เป็นไปได้ แต่บางทีอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยเท่านั้นเองค่ะ แต่หน้าที่การงานเนี่ยตำแหน่งบึ้มเลยนะคะ แล้วเป็นคนทางไกลด้วย อ่ามี energy ของราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีพิจิก ราศีกุม หรือธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร หรือธาตุน้ำพิจิกกรกฎมีนจะเข้ามาเป็นความรักนะคะ ให้กับเพื่อนๆคนโสดค่ะนะคะ หรือบางคนอาจจะเจอกันแล้วก็ได้ ถ้าได้พูดได้คุยกันแล้วเนี่ย เขาคนนั้นนะคะ มีเกณฑ์การเดินทางมาหาคุณนะคะ ในเดือนมกราคมค่ะ ข้ามน้ำข้ามทะเลกันมาเลยทีเดียวนะคะ คุณจะสมหวังในรักครั้งนี้ แน่นอนค่ะนะอ่ะไปดูในเรื่องของสุขภาพ อะไรกันบ้างที่ไพ่อยากจะบอกเพิ่มเติมนะคะ มีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกเพื่อนๆชาวพฤษภเพิ่มเติมนะคะ ได้ไพ่ สี่ถ้วยค่ะ ได้ไพ่ The Hermit Chariot Wood the Lover อันนี้ความรักมาแรงเหมือนกันนะเนี่ยนะคะ ได้ไพ่หนึ่งไม้เท้าค่ะ โอ้ใต้สำรับของคุณนะคะ ได้ไพ่ราชาไม้เท้านะคะ ก็ยังวนเวียนมาที่ความรักแล้วคนที่โสดมานาน โสดมานานจริงๆนะ <laughs> ไพ่เอ่อไพ่ความโสดนะคะ The Hermit เนี่ยไพ่ความโสดขึ้นมายาวนานมากคนที่แบบโอ้อยู่กับโลกส่วนตัว ไม่เปิดใจให้ใคร มีความสุขอยู่กับการเป็นตัวเองนะคะ ชอบไปศึกษาธรรมะ ชอบเรียนรู้ในด้านศาสนา แล้วก็รู้สึกว่าคิดว่าจะเป็นโสดตลอดชีวิตเนี่ย เอาจริงๆนะที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีคนมาสนใจคุณมาชอบคุณมาจีบคุณ แล้วคุณก็ไม่ได้สนใจเลย เพราะคุณเนี่ยมีโลกส่วนตัวของคุณมากนะคะ คุณชอบเดินทาง คุณชอบไปนู่น คุณชอบมาไปนี่ บางคนเนี่ยเดินทางต่างประเทศเป็นว่าเล่นเลยนะคะ บางบางคนนะจริงๆนะคะ แล้วก็สนุกกับชีวิต จนบางทีเนี่ยโอ้โสดเนี่ยมานานจนไม่รู้ว่านานเท่าไหร่กี่ปีแล้วก็ไม่รู้ จริงๆคือโชคชะตาเนี่ยเขาจัดสรรให้คุณจะได้เจอความรักนะ บางทีความรักที่คุณจะได้เจอเนี่ยอาจจะเป็นจากการเดินทางของคุณนี่แหละนะ หรือเขาคนนั้นอาจจะเดินทางแล้วก็มาเจอกันบนเครื่อง <laughs> ก็เป็นไปได้นะคะ บนเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ย เออ เกิด เออเขาเรียกว่า ความรักนี้เกิดขึ้นบนอากาศ อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะไพ่ The Lover ขึ้นมาตำแหน่งตรงสองถ้วยเลย เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่เพื่อนๆชาวพฤษภเนี่ยจะหลีกหนีนะคะ จะหลีกหนีชีวิตคู่ไปได้ถึงเวลาที่คุณจะต้องเจอคุณก็จะได้เจอนะคะ และการเริ่มต้นความรักของคุณนี้นำไปสู่นะคะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเส้นทางการงานของคุณด้วยนะ อาจจะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ หรือทำงานร่วมกันหรือโปรเจกต์งานอะไรใหม่ๆด้วยกัน และคุณทั้งสองคนเนี่ยเป็นดวงชะตาที่หนุนนำกันด้วยนะ คุณดูไพ่ใบนี้นะ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนี้ เส้นทางตรงนี้มันเป็นเส้นทางการเงินการทอง ความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ไพ่ราชาไพ่ราชาไม้เท้านะคะ บ่งบอกว่า คุณจะได้คู่จริงๆนะ คุณจะได้คู่ คู่ก็จะได้คุณนะคะ เป็นคู่ที่สนับสนุนกัน เป็นคู่ที่รักแสนหวาน เป็น infinity ที่ถึงเวลาก็จะได้เจอกัน มีทั้ง The Sun ความสำเร็จทั้งหน้าที่การงาน มีดอกกุหลาบที่เป็นรักที่หอมหวาน และเขาคนนี้ก็จะยอมคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นพลังงานของความแข็งแกร่ง พลังงานคืออำนาจวาสนาบารมี แล้วคุณอาจจะได้คนที่อ่าเรียกว่ามองการไกลเป็นผู้นำที่ดีให้กับคุณหรือคุณเองนะคะ อาจจะได้ไปเป็นผู้นำของใครสักคนหนึ่งที่ ยอมให้คุณเป็นผู้นำอยู่ในพลังงานของกันและกันแล้วมีความสุขและลงตัวมากมายเลยนะคะ ส่วนในเรื่องสุขภาพอุบัติเหตุจริงๆก็ไม่มีนะอ่ะงั้นขอเช็คอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ชาวพฤษภ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ หรืออุบัติเหตุมีไพ่อะไรอยากเตือนไหม ราชินีไม้ ไพ่เดอะฟูนะคะ สี่ไม้เท้า ก็ยังคงนะคะ โฟกัสไปที่ความรัก อ่ะอย่างนี้ดีกว่า อ่ะ สุขภาพเนี่ยก็ไม่มีอะไรที่อยากจะเตือน อุบัติเหตุอะไรก็ไม่มีนะคะ เดือนมกราคมเนี่ยเป็นเดือนของความสุข ความสมหวังชื่นมื่น ทั้งหน้าที่การงาน ทั้งความรักนะคะ แล้วใครที่มาสายทางด้านจิตวิญญาณนะคะ เดือนมกราคมนี้เนี่ยคุณควรที่จะปรากฏตัว คุณควรที่จะลงมือทำในเส้นทางนี้ของคุณด้วยนะ คือทำให้มันเป็นรูปธรรมนะคะ ใครที่เรียนมาทางด้านนี้นะ สายหมอดู สายดูไพ่ สาย ดวงดาว สายโหราศาสตร์ ใดๆก็แล้วแต่นะคะ ตัวเลขนะ เดือนนี้ เดือนมกราคมเนี่ย เป็นเดือนที่คุณจะต้องมีสำนักของคุณได้แล้วนะ คุณต้องเปิดสำนักของคุณ คุณต้องเปิดช่องของคุณได้แล้ว เพราะว่าเหมือนกับว่า บางทีเนี่ยคุณมีความกลัวนะ ไพ่เดอะฟูขึ้นมาเนี่ย คุณมีความกลัว บางทีคุณไม่กล้า ไม่กล้าที่จะก้าว ไม่กล้าที่จะเริ่มต้น อันนี้นะคะ เดือนมกราคมเป็นเดือนฤกษ์งามยามดีของคุณนะ ที่คุณจะได้ทำทุกอย่างนะคะ ตามใจที่คุณปรารถนานั่นแหละนะคะ เป็นเดือนแห่งความสำเร็จนะ ราชินีไม้เท้า ที่คุณควรจะก้าว คือทุกคนมีวันแรกหมดแหละนะคะ แม่หมอก็มีวันแรกในการอ่านไพ่เนาะ อ่า วันแรกมันก็อาจจะไม่ใช่วันที่สวยงาม แต่ถ้าคุณสามารถที่จะก้าวได้ คุณก็จะก้าวต่อไปได้เรื่อยๆ มันอยู่ที่ว่าวันนี้คุณจะกล้าก้าวหรือยังแค่นั้นเองค่ะนะคะ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นนะ สี่ไม้เท้า ความสุขความสำเร็จในอนาคตเกิดขึ้นแน่นอน แค่คุณต้องเริ่มต้นนะคะ ไพ่ The Devil นะคะ ออกมาบอกว่า ในช่วงนี้เป็นช่วงที่เพื่อนๆชาวพฤษภเนี่ยจะมีเสน่ห์มากๆ จริงๆชาวพฤษภเนี่ยเป็นไพ่ครูบาอาจารย์เป็นไพ่พระนะคะ เอ่อ คุณอาจจะไม่ค่อยแบบบริหารเสน่ห์สักเท่าไหร่ในช่วงที่ผ่านมาชอบอยู่กับความสงบสุขในชีวิต แต่เมื่อนะคะ คุณช่วงเวลาที่คุณจะต้องมีเสน่ห์ดึงดูดนะคะ ดึงดูดของพลังงานความรักความสัมพันธ์เข้ามาเนี่ยนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ในชีวิตนะคะ อย่าคิดว่าไม่มีคู่นะ ช่วงนี้คุณจะได้เจอกับคู่ที่ศีลเสมอกันกับคุณ คุณเป็นคนแบบไหน คุณก็จะได้เจอคนแบบนั้นนะคะ เขาจะมาปรากฏให้คุณนะคะ ได้ตกหลุมรักอย่างแน่นอนค่ะ เขาก็จะตกหลุมรักคุณ คุณก็จะตกหลุมรักเขา แล้วก็ในเดือนนี้นะคะ ใครที่เป็นศิลปินนะ อาร์ติสต์ ทำงานเกี่ยวกับทางด้าน เป็นศิลปินเนาะ ชอบวาดรูป ชอบวาดเขียน เป็นงานเขียนก็ได้นะ เขียนนิยาย เขียนนิยาย เขียน บทละครอะไรต่างๆนะคะ ทางด้าน ใช้ไอเดียใช้ความคิดสร้างสรรค์ใดๆก็แล้วแต่นะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณด้วย เพราะฉะนั้นเดือนนี้ถ้าอยากจะทำอะไรเนี่ย เริ่มต้นทำเลยค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จมากมายเหลือเกิน บอกได้แล้วนะคะว่าคุณต้องมีสำนักของคุณ คุณต้องมีร้านของคุณ คุณต้องเปิดร้านของคุณได้แล้ว ส่วนในเรื่องราวของความรักนั้นนะคะ เขาและคุณนั้นชื่นมื่นมากๆ มีเกณฑ์ที่คนที่คบหากันมาเนี่ยจะสารภาพรักกับคุณด้วยนะคะ ชาวพฤษภอ่าสำหรับ เพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดแล้วก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะ